สวัสดีค่ะทุกท่านก็เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ ก่อนที่เราจะคุยพระคำเรื่องราวของพระเจ้าเนาะเราก็มาแชร์พระคำก่อนนะคะ อันนี้ตอมก็อยากจะแชร์ Proverb บทที่ 6 นะคะ ข้อ 16 ถึงข้อ 19 นะคะ ที่ตอมเคยแชร์บ่อยๆว่า เจ็ดสิ่งที่พระเจ้าเกลียดนะคะ เดี๋ยวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวอ่านเป็นภาษาไทยให้ฟังนะคะ มี 6 สิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงเกลียดนะคะ มี 7 สิ่งซึ่งเป็นที่น่าเกลียดชังสำหรับพระองค์ ได้แก่ดวงตายะโส ลิ้นมุสา และมือที่เข่นฆ่าคนบริสุทธิ์ ใจที่คิดแผนเลวร้าย เท้าซึ่งวิ่งไปสู่ความชั่ว พยานเท็จซึ่งหายใจออกมาเป็นคำมุสา และคนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้องนะคะ อันนี้ตอมก็จะท่องเลยนะคะ คือจำให้ได้เนาะ เราจะได้รู้ว่าแบบสิ่งนี้คือสิ่งที่พระเจ้าเราไม่ชอบนะคะ เราจะได้ไม่ทำ เพราะว่าสุดท้ายอย่างที่ตอมบอกเสมอนะคะ คำพูดของพระเจ้าอะ สิ่งที่พระองค์สอนนะมันดีกับจิตวิญญาณเรา ถ้าเราทำสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบ สิ่งที่จะถูกทำลายก็คือจิตวิญญาณเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ เพราะพระเจ้าเองอะ พระองค์ทรงแบบว่ามีเป็นทรงอิทธิฤทธิ์อะ คือเราทำอะไรพระเจ้าไม่ได้อะค่ะนะคะ แต่ว่าสิ่งที่พระองค์สอนถ้าเราไม่ทำอะ แม้กระทั่งสิ่งที่พระองค์เกลียดอะ ถึงเราทำอะเราก็ทำร้ายพระเจ้าไม่ได้แต่มันทำร้ายตัวเราเอง แต่พอทำร้ายตัวเราเองปั๊บเนี่ยพระเจ้ารักเราเนาะ คือพอพระเจ้ารักเราอะ พอพระเจ้าเห็นเราบอบช้ำเห็นเราเจ็บปวดอย่างเงี้ย พระเจ้าก็สงสารเราอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าเนี่ยค่ะ คือคำสอนของพระองค์อะ สุดท้ายมันมาดีกับตัวมนุษย์ทั้งนั้นเลย เพราะว่านี่คือความรักของพระองค์อะค่ะ คือทุกอย่างที่พระองค์บอกเราสอนเราอะ คือสุดท้ายมันดีกับเราทั้งนั้นเลย คือพระองค์รักเรามากอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น proverb ที่ตอมแบบว่าชอบเนาะ เอามาแบบว่าคือเราจะได้รู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบนะ คืออย่าทำ เพราะทำไปปั๊บมันก็แย่กับตัวเรา แล้วก็มันไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เพราะพระเจ้ารักเรา พระเจ้าไม่ต้องการให้เราทำร้ายเรานะคะ คือเราไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเรานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างตัวเรามา แต่พระเจ้าสร้างเรามา พระเจ้าไม่ต้องการให้เราทำร้ายตัวเราเองนะคะ เพราะพระเจ้ารักเรามากนะคะ นี่คือพระเจ้าของเรานะคะ อันนี้ตอมก็อยากจะแชร์ต่อจากเมื่อวานที่ตอมคุยไว้เนาะว่าแบบเอ้ย ความเห็นที่ต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมมันถึงทำให้มันเกิดความบอบช้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คืออันเนี้ยตอมมองอย่างเงี้ยค่ะว่าเราอะไม่แยกคำพูดออกจากตัวตนของเราเนาะ อันนี้มันฟังแล้วมันอาจจะลึกนะ ตอมจะพยายามพูดให้มันเห็นภาพนะ แต่มันบางทีมันก็พูดยากนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่แบบมันไม่สามารถเข้าใจได้ง่ายๆ มันเป็นสิ่งที่ลึกอย่างเงี้ย คืออย่างตัวเราเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นมนุษย์เนาะ คือเราเป็นมนุษย์ เราเป็นคนที่พระเจ้าสร้างเรามาเนี่ย คือเราเป็นมนุษย์อะค่ะ ในความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์เนาะ เราอาจจะมีความคิดเห็นเราบางครั้งมันอาจจะผิดหรือมันอาจจะถูกก็ได้ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของเรา มันไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา บางทีอะเวลาเราคุยกับคนปั๊บพอคนไม่เห็นด้วยกับเราอะสิ่งที่เราคิดเราเหมือนกับว่าเธอไม่เห็นด้วยกับฉันเธอไม่รักฉันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันแบบว่าเราเหมือนเด็กอะค่ะเราไม่โตอะอย่างเงี้ยมันจะเกิดความแตกแยกแล้วมันจะทำให้อีกคนนึงเป็นอิสระไม่ได้เลยเพราะว่าเขาจะต้องคิดไม่เหมือนเราอยู่แล้วแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเรานะคะการที่เราจะไปบังคับคนอื่นว่าถ้าเธอรักฉันเธอต้องเห็นด้วยกับทุกอย่างที่ฉันพูดฉันคิดฉันทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันนอนเซนส์นะคะมันเป็นไปไม่ได้นอกจากถ้าเกิดเราได้คนแบบนั้นอยู่ในชีวิตแสดงว่า เราได้คนที่หลอกลวงอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นแน่นอนแต่ว่าเขาต้องหลอกลวงเราเพื่อให้เขารู้สึกให้เรารู้สึกว่าเขารักเราอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มันแบบมันไม่ใช่เนาะคือเราต้องมาแยกก่อนว่า เวลาที่เราพูดอะไรกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่เห็นด้วยกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเราหรือเขา reject เราเพียงแต่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับคำพูดที่เราพูดหรือความคิดเห็นของเราที่เราคิดเห็นต่อเรื่องนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเอามาตัดสินไปมากกว่าสิ่งที่กำลังคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตองว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์ก็คือ พอเราคุยกันปั๊บเห็นไม่ตรงกันปั๊บ เราคิดว่าความคิดเห็นตรงนั้นเนี่ย คนที่กำลังคุยกับเราปฏิเสธเราอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ใช่นะคะเขาไม่ได้ปฏิเสธเราเขาแค่ปฏิเสธความคิดเห็นข้อนี้ของเราแต่ในขณะเดียวกันตอมก็มองว่ามันมีความคิดเห็นข้ออื่นๆอีกเยอะแยะที่เขาเห็นด้วยกับเราอย่างเงี้ยแต่พอเขามีหลายสิ่งหลายอย่างบางที่เห็นด้วยกับเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เห็นคิดว่าเขารักเรามากกว่าที่รักอยู่หรือเปล่าใช่ไหมคะก็ปกติอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเห็นไม่ตรงกับเราปั๊บหรือเขาเห็นต่างกับเราหรืออะไรปั๊บอย่างเงี้ยทำไมเราเอามาตัดสินแล้วว่าเอ้ยเธอไม่รักฉันแล้วเธอไม่ชอบฉันแล้วเธอถึงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือเป็นความเป็นมนุษย์นะคะท่านจะเห็นได้ไหมเราเนี่ยเปราะบางมากนะคะ เราเปราะบางมากแค่นี้เราก็คิดว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่อะไรเงี้ยคือเรียกว่าความลบอะค่ะความเป็นลบอะท่านสังเกตความเป็นลบอะมันเข้ามาในหัวใจเราเร็วมากอะ แต่ความดีมันเข้ามาในหัวใจเราช้ามากแล้วก็ยากมากอย่างเงี้ยเพราะอะไรอะท่านเคยคิดไหมคะ เพราะเราอะถูกบาปครอบครองอยู่ในหัวใจเราคือถ้าเราไม่มีพระเจ้าที่อยู่ในหัวใจเราปั๊บอะค่ะ บอกเลยในธรรมชาติของเราอะคือมันคือบาปนะคะ ต้องเชื่อใช่ไหมธรรมชาติของเรามันคือบาปนะคือเราจะ เพราะบาปตัวนั้นคือบาปคืออะไรคะ บาปคือเรา miss target อะค่ะคือพระเจ้าสร้างเรามาเนี่ยพระเจ้า มีวัตถุประสงค์ในชีวิตให้กับชีวิตเราเนี่ยคือพระเจ้าสร้างเรามาเนี่ยแล้วพระเจ้าบอกว่าสร้างเรามาเนี่ยพระเจ้าบอกว่าดีแล้วเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นสิ่งที่นี่แล้วแต่ทำไมมันถึงแบบมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทำไมมันถึงเละตุ้มเป๊ะมันถึงอะไรอย่างนี้อยู่เงี้ยเพราะว่าเนี่ยค่ะมันมีสิ่งเหล่านี้ที่มันอยู่ในข้างในเราอะที่มัน control เราอะก็คือบาปซึ่งเราเองอะคือเราไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้ท่านต้องไปอ่านโรมันนะคะตอนที่ Apostle Paul ท่านพูดเรื่องนี้เรื่องบาปอะค่ะที่มันอยู่ ในธรรมชาติของเราอย่างเงี้ยที่มัน activate มันทำงานอยู่ในธรรมชาติในความเป็นธรรมชาติของเราอย่างเงี้ยเราต้องมีพระวิญญาณนะคะช่วยเพื่อที่จะให้เราเดินตามทางของพระองค์ได้ทางของพระเจ้าคือทางพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเงี้ยเหมือนเขาบอกเหมือนในพระคัมภีร์ก็บอกนะคะว่าถ้าเราเดินตามเนื้อหนังของเราเนี่ยก็คืออันนี้ lead to death นะคะก็คือไปความตายคือทางตายหมายถึงว่าตายทางด้านจิตวิญญาณนะคะไม่ได้ตาย physical นะตายจิตวิญญาณอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราเดินตามพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเงี้ยทางของพระวิญญาณคือทางที่พระเจ้าสอนเราเงี้ยมันจะนำไปสู่แสงสว่างแล้วก็ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในเนี้ยในตัวเรามันจะมี2อย่างเนี่ยค่ะต่อสู้กันอยู่นะคะมันจะต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าถึงบอกว่าให้เราเลือกนะคะทำไมเราถึงต้องรู้พระคำของพระเจ้าเราจะได้รู้ว่าเอ้ย มารมาแล้วนะเนี่ยทดสอบฉันอีกแล้วฉันไม่เดินทางเธอนะจ๊ะฉันจะเดินทางของพระเจ้าของฉันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลาเนาะ กับสิ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราถึงต้องจำเป็นมากๆที่เราจะต้องรู้พระคำของพระเจ้าเมื่อเหตุการณ์มันเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้เอาไปใช้ให้มันชนะไอ้ความบาปของเราให้ได้อย่างเงี้ยค่ะเหมือนอย่างเงี้ยสมมติเราคุยกับใครสักคนนึงเนาะถ้าเขาเห็นต่างกับเราเงี้ย นะคะเราต้องคิดละโอเคเป็นความคิดเห็นที่ต่างกันในเรื่องนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาแค่ไม่เห็นด้วยกับฉันในเรื่องนี้ เขาไม่รักฉันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เนาะมันคนละเรื่องกันอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแยกตรงนี้ออกแยกตัวเราออกจากพฤติกรรมเราให้ได้ก่อนคือตัวเราเราเป็นมนุษย์เนาะถ้าเรารักกับใครสักคนหนึ่งคนแล้วตอมคิดว่าความรักเนี่ยกว่ามันจะก่อเกิดขึ้นมาได้แค่ไม่เห็นด้วยแค่บางเรื่องอย่างเงี้ยถือว่าไม่รักกันแล้วมันก็กระไรอยู่มันไม่ make sense เนาะมันไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าการที่ใครสักคนหนึ่งบอกว่ารักเราต้องเห็นด้วยกับเราทุกอย่างอันนั้นตอมมองว่าเราไม่มีเหตุผลเนาะ nonsense น่ะคือมันเป็นไปไม่ได้หมายความว่าถ้ามีคนที่เป็นเช่นนั้นจริงๆเขาก็เพียงแต่ไม่ได้เป็นตัวของเขาเองเขาเสแสร้งเป็นอย่างที่ท่านต้องการให้เขาเป็นมันก็ไม่แฟร์เนาะคือเราต้องมีอิสรภาพเราต้องให้อิสรภาพตัวเองเราถึงจะให้อิสรภาพคนอื่นได้ถ้าเราไม่ให้อิสรภาพตัวเองการที่เราจะให้อิสรภาพคนอื่นมันก็ยากอยู่นะคะตอมมองว่าอิสรภาพเนี่ย มันเป็นเรื่องของคนที่จะให้กล้าให้อิสรภาพกับคนอื่นอย่างเต็มที่อย่างทั้งหมดเนี่ยตอมมองว่ามันเกิดจากตัวท่านเองอะท่านต้องเป็นคนที่ มีความมั่นคงอะมีความเรียกภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรอะคือมี security สูงมากในตัวเองอะที่สามารถเข้าใจ สิ่งเหล่านี้ได้ลึกซึ้งอะว่าแบบคุณค่าของเราอะมันไม่ได้อยู่เพียงแค่ว่า ใครคิดกับเรายังไงอะไรยังไงแบบนี้นะคะคือคุณค่าของเราคือเรารู้ว่า พระเจ้าสร้างเรามา ให้เป็นแบบนี้เราเป็นคนของพระเจ้าพระเจ้ารักเราพระเจ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วพระเจ้ารักเราตรงที่ตัวตนของเราที่เราเป็นอย่างเงี้ยพอเราเข้าใจตรงจุดนี้แล้วเนาะคือเวลาใครคิดอะไรหรือเห็นอะไรที่แตกต่างจากเราอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้ไปอะไรกับมันนักหนาอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเรื่องของธรรมดาที่ มนุษย์ในโลกนี้จะมีความเห็นที่แตกต่างกันจะคิดที่แตกต่างกันแต่มันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับเราอย่างเงี้ยค่ะคือเรียกว่าความแตกต่างของมนุษย์ไม่ได้ threat ละไม่ได้ threat เราอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นพิษเป็นสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยต่อเราอย่างเงี้ยเนาะเหมือนอย่างเช่นแบบที่ตอมบอกอ่ะเหมือนกับว่าอย่างเหมือนถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์วิจารณ์ศาสนานี้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย การแค่ความคิดของคนอื่นที่ไม่เห็นด้วยกับเขาเนี่ยเขากลัวขนาดนั้นเลยเหรอมันคุกคามเขาขนาดนั้นจนถึงขนาดต้องไปฆ่าคนที่เห็นต่างกับเขาอย่างเงี้ยเหรอตอมมองว่ามันอ่อนแอเกินไปเนาะแต่ถ้าเกิดเราเข้มแข็งเราก็จะรู้ได้ว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดแต่ความคิดของเขามันก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับเรานี่มันก็เป็นแค่ความคิดมันทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมคะความคิดของคนอื่นมันไม่ได้มาทำลายเรา แล้วเรามีสิทธิ์อะไรไปทำลายคนอื่นเพียงแค่เพราะเขาคิดต่างกับเราอย่างเงี้ยตอมว่ามันก็ไม่ make sense นะคะแต่คนที่จะคิดอย่างนี้ได้ก็คือเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองสูงอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้มองว่าแค่คนอื่นคิดไม่เหมือนเขาหรือไม่เห็นด้วยกับเขาหรือไม่ชอบเขามันจะเป็นภัยคุกคามชีวิตเขาทำให้ชีวิตเขาพังทลายทำให้ชีวิตฉันโอ้แย่แล้วคนนี้ชอบฉันคนนั้นไม่ชอบฉันชีวิตฉันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเขาไม่ได้อยู่โดยให้ความคิดเห็นของคนอื่นมามีอิทธิพลกับความเป็นตัวตนของเขาอย่างเงี้ยเนาะคือถือว่าเป็นคนที่มีความเข้มแข็งแต่ถ้าคนที่บอกมองว่าแบบเอ้ยใคร คิดต่างกับตัวเองก็ไม่ได้วิเคราะห์ตัวเองก็ไม่ได้พูดอันนู้นก็ไม่ได้พูดอันนี้ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแสดงว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ อ่อนแอมากอะค่ะแล้วก็ เป็นคนที่เปราะบางมากอะคือแค่ความคิดเห็นของคนอื่นหรือคำพูดของคนอื่นนิดหน่อยก็ทำร้ายเราได้แล้วอย่างเงี้ย มันก็ยากอยู่เนาะที่จะอยู่ในโลกนี้เพราะว่าโลกนี้มันก็โหดร้ายนะคะเพราะมนุษย์เนี่ยโอ้โหคือ ถ้ามันมนุษย์โดยธรรมชาติของเราเนี่ยท่านก็จะเห็นนะโอ้โหการทำลายล้างสูงมากนะในมนุษย์น่ะท่านลองสังเกตดูดิทำไมแบบโอ้โหทุกคนต้องการแม้กระทั่งตัวท่านเองนะคะอย่างที่ตอมบอกคิดดีๆถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นคนดีและประเสริฐศรีอยากให้ลองมองลึกๆในหัวใจของท่านน่ะว่าใช่หรือคือธรรมชาติของเราเนี่ยถ้าในทางบาปของเราต้องมีแต่ต้องการทำลายล้างทั้งนั้นเลยนะคะความโกรธความโมโหความอิจฉาริษยาเห็นใครรวยหน่อยก็แบบเอ้ยไม่ได้ต้องไปทำลายมันต้องไอ้นี่สวยหน่อยก็สวยกว่าหน่อยก็ไม่ได้ก็ต้องไปพูดทำลายก็อะไรอย่างเงี้ยมันมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะแต่ว่าคนบางคนที่เราไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันมีมาอิทธิพลเหนือเราอย่างเงี้ยเพราะเรารู้ว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ดี สิ่งเวลาเราทำอย่างนั้น สมมติเราเห็นผู้หญิงสวยอย่างเงี้ย อุ้ยเราไปอิจฉาเขา เราไปพยายามแข่งขันกับเขาเปรียบเทียบกับเขาอะ คือมันไม่ได้ดีเลย มันไม่ได้ดีกับเรา คือใจเราก็ไม่มีสันติสุข มันจะไปแข่งขันกับเขาอย่างนั้นแหละ ส่วนไอ้คนที่ถูกเปรียบเทียบเนี่ย ถึงท่านจะเสแสร้งพูดจาดีแค่ไหนอะ ท่านเชื่อไหมลึกๆข้างในเขาก็ไม่รู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่กับท่าน ก็อยู่กันแบบเฟกๆอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันแบบเข้าไปถึงแก่นความสวยงามของความสัมพันธ์จริงๆ เนี่ยถามว่าความอิจฉาแบบนี้มันเกิดผลดีไหม ไม่ได้เกิด แต่ทำไมเรายังเป็นกันอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอะไร เพราะเราไม่เข้าใจ แต่ถ้าคนที่เข้าใจ คนที่รู้ตรงนี้ เขาจะข้ามไอ้ความคิดแบบนี้ เพราะถามว่าเขามีไหม ตัวเขาเองก็มี แต่พอเขามีปั๊บ เขารู้ว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่า ใช่ไหมคะ เขาก็ ปฏิเสธที่จะ เดินตามไอ้ความรู้สึกเนื้อหนังที่แบบต้องไปอิจฉาต้องไปอะไรพวกนี้ เพราะเขารู้ว่าเขามองว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่านี้ เขาไม่จำเป็นต้องอิจฉา เขาเลือกอีกทางนึงอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้ตรงนี้ เราไม่เข้าใจตรงจุดนี้ เราปล่อยไปตามอารมณ์ความรู้สึกของเรา ตอมบอกเลยว่ามนุษย์อ่ะ โอ้โห เราสร้างมาอย่างนั้นจริงๆนะ สมัยก่อนตอนที่ตอมไม่มีพระเจ้าเนี่ย บางทีตอมเห็นคนสวยมากๆอย่างเงี้ย คือแต่ตอมก็ชอบคนที่สวยนะ แต่ตอมไม่ได้คิดว่าตอมไม่มีเลยความไม่อิจฉาอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีบ้าง ฉันก็ไม่อยากให้เธอโดดเด่นกว่าฉัน ไม่อยากให้เธอสวยกว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะมี แต่ณปัจจุบันเนี่ยคือไม่ใช่แล้ว เพราะพระเจ้าเปลี่ยนหัวใจเราแล้ว เรามองว่าตัวเราเองไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะคนสวยของแต่ละคนคือสวยในแบบของใครของมัน บางคนโอ้โหคนนี้สวยมากเลยอะ แต่ผู้ชายบางคนมองว่าสวยตรงไหนวะอะไรเงี้ย เหมือนเราเหมือนกัน เรามองผู้ชายบางคนบอกผู้ชายคนนี้หล่อมากเลย แต่เรามองหล่อตรงไหนเนี่ย มันต่างคนต่างมอง มันความสวยความหล่อความงาม มันอยู่ที่สายตาของคนที่มองไป มันไม่เกี่ยวอย่างเงี้ย พอเราเข้าใจตรงนี้ คือเราก็ไม่จำเป็นต้องอิจฉาใคร เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าสร้างเรามาเนี่ย ให้เป็นแบบที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วเราไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเราเข้าใจตรงนี้ปั๊บไอ้พวกบาปเหล่านี้มันก็ไม่มีอิทธิพลกับเราอีกต่อไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงจุดนั้นที่จะต้องไปนั่งอิจฉาริษยาหรืออะไรเงี้ยอันนี้ต้องพูดถึงเรื่องบางเรื่องใน detail ในลักษณะอย่างนี้นะแต่มันก็คือจริงๆถ้าเราเอาไปมองในทุกๆมุมของชีวิตอ่ะคือมันเหมือนกันหมดเลยนะคะแต่ท่านต้องเข้าไปลงใน detail มันแต่มันหลักมันอย่างเงี้ยมันเป็น main เป็นแก่นเดียวกันเลยอะไรเงี้ยโอ้คุยนานมากเลยอ่ะอุ้ย14 15นาที14นาทีกว่าๆจะ15นาทีแล้วโอเคนะคะวันนี้อาทิตย์นี้ต้องขอแชร์ประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาว่ากันใหม่ว่าจะคุยอะไรนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ